สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวพลอยสุรีค่ะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรจำนวนสองเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะนี่นะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้น สอดล็อกขึ้นไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป นี่นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับนะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ค่ะ นะคะ นะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกทีหนึ่งค่ะ นะคะ นะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้าม นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะคะ เอาเส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามนี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะดึงมาให้กระชับแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะคะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะ แล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปค่ะหนึ่ง สอง สามนี้นะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย สอดลอดไปค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะโค้งมานะคะ สอดรูนี้ค่ะ นะคะ จับโค้งมาค่ะ นะคะดึงมานะ ดึงให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้สอดลอดสามเส้นไปค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นนะคะที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ แล้วก็ สอดเข้าไปค่ะ นี่นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นะ พอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับตัดมุมมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะนับหนึ่ง สอง สามนะคะ สอดรูที่สามนะลอดหนึ่งเส้นมา นี่ค่ะ นะคะ นะคะ พอสอดเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะเราจะสอดนะคะบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้เนี่ยค่ะลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้นะคะ พับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะนับหนึ่ง สอง สามนะคะ สอดรูที่สามนะ นี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดพับขึ้นด้านบนนี่ค่ะ แล้วก็พับลงมานะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้นะ มาสอดรูนี้ค่ะ สุดท้ายนะคะ สอดลงหน้ากลีบแรกนะ แล้วทะลุลงด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นด้านบน นะคะต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ จะพับมาด้านนี้ค่ะ หยิบมาแบบนี้นะ พับลงมาค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ นะคะ พับมาด้านนี้ เสร็จแล้วนะคะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้กลับขึ้นไป นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวพลอยสุรีค่ะ สวยๆของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ